ในตอนที่ Nahida ลืมตาตื่นบนเกวียนหุบผาที่ย่อเยกไปมา เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ Nahida อัศวินบุปผาพและบริวารของเขาได้พบกับตัวเธอ
โอ้ ท่านเทพ ในที่สุดพวกเราก็หาท่านจนพบ ทุกคนกำลังรอคอยท่านอยู่นะ
เทศกาลซับเทเลอร์ได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนเข้ามาห้อมล้อมตัวเธอพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า อัศวินบุปผาและเหล่าบริวารได้เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เธอ ลูกอมแสนหวานบานสะพรั่งรอบตัวราวกับดอกไม้ไฟ และเมื่อเกวียนบุปผาชนเข้ากับนกน้อย ความสุขหลากหลายสีสันก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าทุกคน จริงๆแล้วน่ะฉันก็มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนเหมือนกัน ออกมาเลย ในตอนที่ Nahida ลืมตาตื่น เกวียนบุปผากำลังโยกเยกไปมา เธอบอกว่าเมื่อกี้เหมือนฝันเลย เพราะเธอไม่เคยเห็นงานฉลองที่ยอดเยี่ยมแบบนี้มาก่อน ขอบคุณนะ